ดูเหมือนว่านายมีชัยเป็นคนฉลาด ถ้านายมีชัยใช้ความฉลาดเนี่ยนะครับในการรับใช้ชาติบ้านเมือง ไม่ใช่รับใช้เผด็จการนั้น ประเทศนี้เราจะได้คนเก่ง ในการแก้ไขปัญหา แต่นี่ครับตัวตัวเองเนี่ยครับวางสเปคเอง ในรัฐธรรมนูญชั่วคราว เสร็จแล้วนี่นะครับ ตัวเองเนี่ยนะครับก็ให้บวรศักดิ์ ออกหน้าในร่างแรก พอบวรศักดิ์ถูกคว่ำ หัวขมำลงจากเรือแปะมีชัยก็มาเอง คนลืมไปว่ามาตราสามสิบห้าและรัฐธรรมนูญชั่วคราว คนที่ทำก็ชื่อมีชัยหรือชุพันธ์ หรือว่าพลเอกประยุทธ์ทำ ใครก็รู้กันทั้งบางเลยครับ ว่านายมีชัยล็อกสเปคเอง เพราะว่าถ้าขืนไม่ล็อกสเปคเอาไว้ เมื่อมีการเรียกร้อง มีการออกมาทักท้วง จะไม่มีข้ออ้างว่า มันผิดรัฐธรรมนูญชั่วคราว เพราะฉะนั้นเนี่ยครับรัฐธรรมนูญฉบับชั่วถาวรนี้ จะผิดรัฐธรรมนูญชั่วคราวไม่ได้ เพราะชั่วถาวรนั้นเป็นว่าที่รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญชั่วคราวนั้น เป็นรัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้ไปแล้ว นายมีชัยออกแบบอย่างแยบยล รัฐธรรมนูญปีห้าสิบว่าแย่แล้ว แต่รัฐธรรมนูญที่นายมีชัยกำลังจะทำนั้น มันเหมือนบ้านน้ำท่วมแล้วมาถูกไฟไหม้ อธิบายไม่ได้แต่มัน มันเป็นความทุเรศทุรังของประเทศไทย